ถามเขาดิเขาชื่ออะไร
ไม่ค่ะแม่ของเขาน่ากินมาก แล้วก็น่าถูกด้วย
อันนี้น่ากินหรือเขาน่ากินเอาดีๆ น้องคะ ขอ วาซาบิเพิ่มหน่อย วาซาบิโอเค หญิงคนนี้แหละที่กูหมายปอง รอแป๊บหนึ่ง หญิงมาแล้วมาแล้ว
ยา
น้อง น้องถอดแมสหน่อยได้ป่ะ
แม่
ฮะ แป๊บหนึ่งนะ พี่จะบอกว่าน้องหน้าตาคล้ายๆกันเลยอะถอดแมสหน่อยดิ
เอาอะไรมาคะ
หน้าเหมือนกันไหมเหมือนกันเลยอะ
ไม่เหมือน
น้องมีแฟนยัง
ไม่มีสักขวด
หญิงเมื่อกี้มึงอยากรู้ไหมเหรอว่าจานนี้มันเนื้อหรือหมูอะถามเขาดิ ถามเขาดิ
ถามว่า
ถามว่าเนื้อหรือหมูพี่
อันนี้จะเนื้ออะไร
ถามเขาขอให้ถามเขา
โอ้โห
<laughs> เนื้อหรือหมู
ไม่รู้
ถามเขาเอาคุยถามเขาถามเขาสิ
แม่สั่งว่าทำกับ
ถามเขาสิเอาเขินอีกถามพี่คะเนื้อหรือหมู
อันนี้สันนอกสันใน
มึงไปถามสันนอกสันในถามว่าเนื้อหรือหมู ถามเขา
หมู อันนี้เนื้ออะไร
อันนี้เนื้อเป็นเนื้อริบอาย
เป็นเนื้ออะไรนะ
เนื้อริบอาย
ริบอายอันนี้กำลังอายอยู่ปะเนี่ย
โอ้ยแม่แหละ
อายไหมหญิงถามเขาดิเขาชื่ออะไร
ไม่ค่ะแม่
น้องไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีครับ
อายุอะไร
26ครับ
ถ้าสมมุติว่าบ้านพี่จะกินชาบูแบบเนี้ย น้องมีบริการเสิร์ฟถึงบ้านไหม
มีครับ
มีใช่ป่ะอายุ26หญิงพรุ่งนี้อยากกินป่ะล่ะ ให้เขาไปเสิร์ฟที่บ้าน เดี๋ยวมาดินั่งนั่งนั่งคุยนานจะคุยกับเขาก่อน เหยียบมา
ไม่เป็นไรมั้ง
เหยียบมากูจะคุยกับเขามึงไม่คุยกับเขาเหยียบมานี่จะคุยกับเขาเหยียบมา คือแต่เหยียบ <laughs> เหยียบมาน้องบ้างแป๊บนึงดิเหยียบมาสิจะคุยกับเขา
มาเพื่อนมานั่งฝั่งนู้นก็ได้
ฝั่งนี้ไม่ว่างเหยียบมา เร็ว เหยียบมาดิ น้องนั่งก่อน ทางร้านไม่ว่าเนาะให้นั่งได้เนาะแต่แม่ก็ได้
หนูใส่ด้วย
<laughs> ใส่ด้วยแม่นี่เก่ามากหญิง หญิงคนเนี้ยดูมีอนาคต
ไม่เอา
ทำไมผมไม่เอาด้วย
ปล่อย ให้พี่เขามีอนาคตดีๆ
ถามก่อนก็เอามึงว่า ชอบไหม ไม่ชอบเหรอเนี่ยเขาบริการเสิร์ฟเนื้อริบอายเนื้ออย่างดีให้นะเนี่ย น้องทำงานที่น้ำมานานยังคะ ทำงาน
เกือบปีแล้ว
เกือบปีแล้วเนาะเออหญิงขอบคุณเขา
แต่ว่าของเขาน่ากินมาก แล้วก็น่าถูกด้วย
อันนี้น่ากินหรือเขาน่ากินเอาดีๆ
อันนี้สิหนูอ่ะแม่อะไรน่ากิน
แล้วเขาน่ากิน เขาน่ากินแหม อย่ามาแซวนะถ้าเขามีหัวกูกินตรงนี้เลยเนี่ยแหม บอกขอบคุณพี่เขาดีบอกว่าอาหารอร่อย
ขอบคุณนะคะอาหารอร่อยมากค่ะ
คงไม่เกี่ยวเลยค่ะ เออนั่นแหละก็เดี๋ยวขอเบอร์น้องพี่ขอเบอร์ได้ไหม
จะเอาไปทำอะไรไม่ต้องไป
เอาไว้สั่งชาบูไปเสิร์ฟที่บ้าน เขามีบริการส่งขอเดี๋ยวหญิงขอเบอร์ให้หน่อย ขอเบอร์เขาด้วยค่ะกลับรู้ป่ะ
ไม่เอา
<laughs> จ้ะขอบคุณนะคะน้องเดี๋ยวไปเสิร์ฟพี่ที่บ้านบ้างนะน่ารักเห็นไหมเราไหว้มารยาทดีเนี่ยเหมาะกันเลยผู้สร้างผู้สมน่ารักน่ารัก